ครับ สวัสดีครับ พบกับโอ้คนเดินดินนะครับ ทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับ วันนี้พบกันยามเย็นนะครับของวันอาทิตย์นะครับ ดึงโดนพายุลมร้อนมาเมื่อกี้นะครับเพิ่งจะสงบได้นะลมแรงมากนะครับ ตอนนี้ผมมารีวิวอีกหนึ่งแปลงนะครับ ผมอยู่ที่ ตำบล ตลิ่งชันนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นทุ่งนาทั้งหมด 8 ไร่นะครับ 8 ไร่นะครับ อยู่น้ำไฟพร้อมอยู่ในชุมชน เห็นแท้งประปาไหมครับ เนี่ยนะครับ แท้งประปาหมู่บ้านนะครับ เนี่ยนะฮะ ไฟฟ้าก็อยู่หน้าที่แล้วนะครับเนี่ย ถนนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสระหมู่บ้านนะครับ สระหมู่บ้านนะฮะคนเยอะนะครับวันนี้มีไฟลายทางถนน น้ำดีไฟดีนะครับ ที่ดินดีนะครับ แปลงนี้นะฮะแปลงนาข้าวทั้งหมดเนี่ยนะครับ เนี่ยที่คุณอึ่งเดินอยู่เนี่ยนะครับ เป็นแปลงนา ที่กำลังอีกประมาณสัก20 กว่าวันก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ เนี่ยฮะทุ่งกว้างทั้งหมดเนี่ยนะครับ8 ไร่นะครับ ที่เนี้ย8 ไร่นะฮะเหมาะสำหรับทำ ไร่นาสวนผสม หรือใครจะขุดร่องทำสวน ขุดสระปลูกบ้านมันได้หมดฮะเห็นถนนไหมฮะ มันลงจากถนนมานิดเดียวเองเนี่ยถนนเส้นหนึ่ง มันอยู่หลังโรงเรียนสระปทุมนะครับ หลังโรงเรียนสระปทุมนะครับ เข้ามาประมาณสัก จากถนนลาดยางนะ ไอ้หน้าที่ของเราเป็นถนนคอนกรีตเป็นถนนลูกรังคอนกรีตมีอยู่หน่อยเดียวนะครับ ลงมาจากถนนลาดยางเนี่ยลาดยางที่อยู่หน้าโรงเรียนสระปทุมเนี่ย ประมาณสัก เดี๋ยวผมคำนวณก่อน200 เมตรก็ถึงที่แล้วละ200 เมตรถึงที่แล้วนะครับ เพราะนั้นมันอยู่ในชุมชน รอบข้างนะฮะก็จะเป็นนาทั้งหมดเลย เนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นบ้านคน ตลอดเส้นทางเลย มีไฟลายทางตลอดนะครับ ไม่น่ากลัวไม่เปลี่ยวนะครับ เนี่ยนะฮะอันนี้คน เห็นผมจอดรถรีวิวก็สงสัยว่าลงมาถามกัน นะครับก็ปกติฮะชาวบ้านแถวนี้อัธยาศัยดีนะครับ ไอ้ที่เสียงเพลงดังคืองานวัดนะครับ งานวัดจะมีงานวัดอยู่ใกล้โรงเรียนสระปทุมวัดสระปทุมนะครับ แปลงนี้นะครับ สวยครับ ทุ่งนี้ทั้งหมดนะครับ8 ไร่จนถึงนู่นนะฮะ นี่ฮะที่คุณอึ่งเดินนะฮะอันนี้คือคันเขตเรานะครับ เนี่ย คันเขต ขออนุญาตขอโทษนะครับ ไม่ได้พูดราคานะครับแปลงนี้ติดตามที่หน้าเพจนะครับ หน้าเพจช่องบอยเศรษฐีนคราชนะฮะ เราจะลงราคาไว้ที่นั่นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสายตรงมาเลยก็ได้ครับ กับบอยเศรษฐีนคราชนะฮะ นะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะฮะเราไม่ได้ลงราคาหลายท่าน ก็ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ทั้งชมและทั้งตินะฮะอันไหนที่ชมเราก็ขอขอบพระคุณแล้วก็เราก็จะพัฒนายิ่งขึ้นไปนะฮะอันไหนที่เป็นคำติเราก็จะเอาคำตินั้นมาพัฒนาฮะเราไม่มีการโกรธไม่มีการเคืองกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะฮะที่แนะนำกันเข้ามานะครับ ก็ดีฮะพวกเราจะได้รู้ตัวกันด้วย มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรฮะมันทุกอย่างมันแก้ไขได้เราก็จะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะฮะยิ่งตอนนี้คู่แข่งเรามันเยอะนะฮะ เราก็เลยต้องยิ่ง ดีดตัวเองให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามชมนะครับ ทุกงานขอทีมงานของบอยเศรษฐีนคราชนะครับ หลายๆท่านก็ มาเจอตัวจริงกับผมละ ก็มี แต่คำชมนะครับ ส่วนใหญ่เลย ก็มาเจอที่มาขอดูที่ก็ผมเป็นคนพาดูนะฮะก็ได้เจอกันตัวจริง ๆ นะครับ หลายคนก็เป็นลูกค้าเก่านะฮะที่กลับมาซื้อ มาชมพื้นที่ของเราอีกนะครับ ก็ไม่ได้หายไปไหนลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ อ่ะแปลงนี้นะครับเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งที่สวยและสมบูรณ์อีกนะครับ น้ำท่าระบบน้ำดีไฟดีถนนดีนะครับ คลองอยู่หน้าที่นะครับ ถ้าท่านใดสนใจมาเหมือนเดิมนะครับ รีบติดต่อมากับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับ วันนี้โอ้คนเดินดินนะครับ ขอ รีวิวแปลงนี้เพียงเท่านี้นะครับ ผมแล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณมากครับ